ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ วันนี้มาบ้านยายนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาตัดไม้ไผ่นะครับ ก็เลย พามาชม สวนทุเรียนปลูกใหม่ครับ อีกแปลงนะครับ เจ้าของสวน ไม่อยู่นะครับ ก็เลย <laughs> มาแอบถ่ายนะครับ เพื่อเก็บ ภาพให้มาชมนะครับ ก็การแตกยอดก็โอเคมากนะครับ นี่ครับเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายปนลูกรังนะครับ นี่ครับเขาก็ ถือว่าการแทงยอดอะไรก็โอเคมากนะครับ จะมีปลูกกล้วยปลูกมันแซมนะครับ เจ้าของสวนก็ยังไม่มานะครับ ก็มาตัดไม้ไผ่ครับผม ครับมันก็สวยงามนะครับ นี่นะครับการแทงยอด เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ได้ ก็ 4-5 เดือนแล้วนะครับ การแตกยอดก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ก็ใช้ฟางคุมโคน นะครับ น่าจะ อยู่ที่ประมาณ 50-100 ต้นนะครับ ยังไม่แน่ใจ น่าจะ100ได้นะครับ นี่นะครับ ทุเรียนอีสานนะครับ ก็มีมะละกอมีกล้วยปลูกแซม สวยงามนะครับ ฝรั่ง ต้นเล็กๆครับติดลูกแล้วนะครับ นี่ครับพร้อมทานนะครับ ก็ถือว่าการแตกยอดถือว่าโอเคมากนะครับ ใบอาจจะเล็กไปนะครับ แต่ก็ ใบโอเคอยู่นะครับ ถึงจะเล็กแต่ก็โอเคนะครับ การแทงยอดสมบูรณ์นะครับ พื้นที่ก็จะน่าจะเป็นดินดงนะครับ ดิน แปลงมันสำปะหลังเก่านะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ เจ้าของสวนก็ <laughs> ไม่อยู่ <coughs> มาแอบถ่ายนะครับวันนี้ ก็จะมีกล้วยหอมทองนะครับ ครับการแทงยอด ถือว่าโอเคมากนะครับ นะครับใบ สวยงามนะครับ ดูนะครับ ยอดออกมาเต็มนะครับแสดงว่าระบบรากเดินดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับโคน นะครับความชื้นของโคนนะครับนี่รากออกมาเต็มเลยนะครับ ครับรากทุเรียน นี่นะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับ มีผักสวนผักด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับระบบน้ำก็โอเค ครับคลิปนี้ก็ พามาแอบถ่ายนะครับ คลิปต่อไปหวังว่าอาจจะได้เจอเจ้าของสวนนะครับ ก็จะมาสอบถามนะครับปลูกยังไงมีแนวคิดยังไงครับถึงได้มาปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ ต้นถือว่าโอเคมากนะครับการแทงยอดนะครับราก เดินดีมากนะครับครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผมสวัสดีครับ